สวัสดีครับนักศึกษาม หก แปดเดือนเรามา ดูเรื่องการหาพื้นที่นะ ทีนี้ก็คลิปที่ห้าก็เป็นเรื่องการหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมนะ สี่คลิปแรกก็ ว่าเรื่องสี่เหลี่ยมอันนี้ก็สามเหลี่ยมก็แปลว่ามี สามด้านแต่จริงๆภาษาอังกฤษเขาเรียก triangle จริงๆถ้าตามภาษาอังกฤษก็ต้องเรียกว่ามีสามมุม ภาษาอังกฤษก็เขียนอย่างนี้ triangle นะ tri tri ตัวเนี้ยแปลว่า สามนะ angle แปลว่ามุมนะ ถ้าเจอคำศัพท์อะไรถ้ามี tri ข้างหน้าก็แปลว่าสามของอย่างนั้นอย่าง เรารู้จักคำว่า bicycle bi แปลว่าสอง bicycle คือมีสองล้อคือจักรยานสองล้อถ้า tricycle ก็คือจักรยานสามล้อนะฮะ ทีนี้ สามเหลี่ยมตามศัพท์จริงๆก็ต้องมีสามมุมนะ tri สาม angle มุมแต่รูปเหลี่ยมใดๆที่มันจะมีสามมุมได้คือนี่มุมหนึ่งมุมสองมุมสามมันก็ถูกบังคับอยู่แล้วว่าการจะเกิดสามมุมได้มันต้องมีสามด้าน ก็เลยภาษาไทยเราก็เลยไม่เรียกสามมุมเราเรียกสามสามเหลี่ยมนะฝรั่งเรียกสามมุม ภาษาไทยเรียกสามด้าน สามเหลี่ยม ก็เหมือนกันแหละพูดไปแล้วก็ พื้นที่ สามเหลี่ยมใดๆจะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงนะฮะ ทีนี้ สูงในสามเหลี่ยมนี่แหละที่มันมีปัญหามาก นะสูง แบบที่หนึ่งอ่ะอันนี้สามเหลี่ยมนะฮะอันนี้ก็ผมก็มีสเกลเป็นตารางให้ถูกไหม ซึ่ง ก็คือว่า ในพื้นที่อันเนี้ยมันก็เห็นชัดอยู่แล้วว่า ไอ้ มันเป็นตารางตารางใช่ไหมฮะเนี่ย นะถ้าในเนี้ยมีกี่ตารางสมสมมติเดี๋ยวผมก๊อปให้อ่ะ โอเค อ้าวใหญ่เกิน ลงมาหน่อย เลยไหม สามสี่อ่ะเกินเลยครับเนี่ย อืมอ่ะอยู่แล้ว อันนี้อ้าวเส้นต่อผมหาย อันนี้ผมก็เส้นต่อที่เป็นเส้นประมาวางจะได้เห็นแนว อันนี้เส้นประเห็นไหมก็เห็นว่าเนี่ยไม่ไม่เลยเนี่ยไม่เลยนะลงมา วัด ก็คือวัดจาก ฐานถ้าเรายึดตรงนี้เป็นฐานนะฮะอันนี้ฐานพื้นที่เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานเท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานตรงนี้เป็นหกถูกไหมฮะ นับดูก็ได้เนี่ยเห็นไหมหนึ่งช่องสองช่องสามช่องสี่ช่องห้าช่องเนี่ยหกช่องเนี่ยไม่ได้ขี้โกงแล้วก็ สูงเนี่ยจะต้องวัดจากมุมตรงข้ามฐานมาตั้งฉากกับฐานเนี่ยก็แต่จริงๆเส้นนี้ก็เท่ากัน จริงๆมันต้อง มีเส้น อุตส่าห์วาดไว้ก่อนให้มันไม่เสียเวลาก็ลืมนู่นลืมนี้ อ่ะนี่ผมต่อมาจะได้เห็นเนี่ย แต่จริงๆแล้วส่วนสูงเนี่ยก็คือ วัดจากมุมตรงข้ามมาถึงฐานนี่ตั้งฉากนะต้องตั้งฉากด้วยเนี่ยต้องต้องเก้าสิบองศาอย่างเงี้ยเรียกว่าตั้งฉาก ผมเอามุมฉากมาวางหน่อยจะได้เห็น อ่ามุมฉาก มาวางให้ดูเนี่ย นี่ อย่างเงี้ย ก็มุมอย่างเงี้ยเหลี่ยมๆอย่างเงี้ยเรียกฉากถ้ามุมอย่างนี้วัดทางนี้นะมุมเนี้ยเรียกมุมแหลมถ้าอย่างเงี้ยเรียกว่ามุมป้าน ทีนี้ เนี่ยก็คือความสูงตรงนี้แต่จริงๆมันก็เท่ากับตรงนี้เพราะว่ามันขนานกันใช่ไหมผมวัดแบบขนานกัน เนี่ยผมผมย้ายมาเห็นไหมก็อันเดิมผมไม่ได้ขยายเส้นมันก็เท่ากันก็คือห้าเท่ากันเพราะจะนับตรงนี้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจะนับ ตรงนี้ก็ หนึ่ง สอง สามอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเหมือนกันนะเห็นไหมก็โอเคเท่ากับ เอ่อ ลืมใส่หนึ่งส่วนสองคูณฐานคือหก สูงคือห้านี่ ก็คูณเลยนะหนึ่งส่วนสอง หก ห้า สามสิบคูณหารสองก็เท่ากับสิบห้าถูกไหม ไม่ต้องตั้งสูตรก็คิดเอาเองมันง่ายๆนี่มาดูรูปนี้ โอเค มันก็ฐานเท่ากันนะหก แต่รูปมันเป็นไงเยื้องเยื้องออกไปเบ้ไปเรียกเบ้เบ้ไปทางนี้ ถูกไหมฮะ เบ้ไปทางนี้ ทีนี้ นักศึกษาลองดูด้วยตานะ อ่ะไม่เป็นไรเอาหา แบบ ไปแบบ ซื่อๆไปก่อน ทื่อๆไปก่อน ก็เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง ใช่ไหมคูณฐานฐานก็ หกเหมือนเดิม คูณสูง แต่สูงเนี่ยเขาบอกว่าต้องวัดถ้าเอานี้เป็นฐานมุมมุมตรงข้ามฐานก็อันนี้ต้องลากมาตั้งฉากกับฐานมันก็ลากไม่ได้เพราะลากมายังไงมันก็ไม่ตั้งฉากถ้ามันจะลากฉากมันก็ตั้งได้แค่ตรงนี้เรียกว่าตั้งฉาก เพราะฉะนั้นเขาก็เลยว่า ส่วนสูงไม่ใช่แค่ ลากจากมุมตรงข้ามฐานมุมต้องหนึ่งเลือกฐานมาก่อนอ่ะเราเลือกนี้เป็นฐานแต่แล้วแต่นะถ้านักศึกษาเลือกตรงนี้เป็นฐานส่วนสูงมันก็ต้องเป็น เส้นนี้นะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เส้นนี้แหละ นะเนี่ยข้องงของสามเหลี่ยมถ้าเราเลือกตรงนี้เป็นฐานคือมีโจทย์เขาให้มาเขาให้ฐานตรงนี้มาเราก็ต้องเลือกมุมตรงข้ามฐานลากมาตั้งฉากกับฐานโอเค เราเลือกอันนี้เป็นฐานเพราะฉะนั้นสูงก็ ลากจากมุมตรงข้ามฐานแต่มันลากมาฐานไม่ได้มันแต่มันจะลากมา จากแนวต่อของฐานได้เนี่ยจุดไข่ปลาสีเขียวเนี่ยผมทำเป็นแนวต่อเพราะฐานมันอยู่อย่างนี้ถูกไหมฮะ ผมต่อ ต่อแนวต่อออกมา มันก็สามารถจะลากส่วนสูงจาก มุมตรงข้ามฐานมา ถึงแนวต่อของฐานได้นี่อย่างนี้ อ่ะผม <laughs> ยืมมาแล้วกันผมขี้เกียจก๊อปอ่ะเห็นไหมมันก็ฉากเหมือนเดิมเห็นไหม ก็ ลงมาหน่อย เพราะฉะนั้น ก็สูตรหาพื้นที่เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคือหกคูณสูงคือห้าถูกไหม เขา อ่า ก็เท่าเดิมอีกถูกไหม เศษหนึ่งหกห้าสามสิบหารสองก็สิบห้าเหมือนเดิม นะ ก็ อืมนักศึกษาสังเกตดูนะ สัง อันอันนี้กับอันนี้เราดูด้วยตามทีก็เมื่อกี้ที่ถามนักศึกษาว่าดูแล้วมันอันไหนใหญ่กว่ากัน เราอาจถ้าดูด้วยตามทีไม่รู้ถ้าผมตาผมผมก็เห็นอันนี้มันใหญ่กว่า <laughs> ใช่ไหมแต่เห็นไหมคำนวณมาได้เท่ากัน อ๋อหน่วยลืมต้องมีตารางเมตร เลขเมตรกำลังสองก็ได้ เดี๋ยวเราจะรู้จักแต่ตารางเมตร ความจริงไม่ใช่เมตรตารางสองก็ถูกต้องเหมือนกัน ตารางเมตรก็คือเมตรกำลังสองนะใครงงก็ไปดูในคลิป การหาพื้นที่สี่เหลี่ยม พี หนึ่ง เนี่ยก็จะอธิบายไว้ละเอียดเนี่ยก็สิบห้าเมตรกำลังสองนะหรือตารางเมตรถ้าภาษาไทยเราชอบใช้คำว่าตารางเมตรมากกว่า แต่ จริงๆก็เขา แบบ อังกฤษไอ้แบบฝรั่งเขาก็เป็นเมตรกำลังสองนะ อ่ะทีนี้ก็มาดูต่อ ถ้าถ้าสามเหลี่ยมเป็นรูปอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็หกเหมือนเดิมนะเห็นไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเท่ากับไอ้รูปนี้เท่ากับไอ้รูปก่อนหน้านี้แต่ มันมีมุมหนึ่งเป็นมุมฉากเลย สามเหลี่ยมรูปนี้ก็เลยเรียกว่าสามเหลี่ยมมุมฉากนะ สามเหลี่ยมรูปนี้เรียกสามเหลี่ยมมุมฉากก็หาพื้นที่เหมือนเดิมเสร็จหนึ่งส่วนสอง อ่า โอเค ก็เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณ ฐานฐานอะไรหก คูณสูงอ้าวแถวนี้สูงคืออะไร สูงก็ ลากจากมุมตรงข้าม ฐานอันนี้ฐานใช่ไหมมุมตรงข้ามฐานมาตั้งฉากกับฐานก็กลายเป็นว่า ส่วนสูงมันเท่ากับด้านหนึ่งของสามเหลี่ยมมุมฉากเลย เนี่ยก็คือสามเหลี่ยมมุมฉากจะมีข้อพิเศษคือส่วนสูงเนี่ยก็จะยาวเท่ากับด้านหนึ่งของมุมฉากที่มาตั้งฉากกับฐานแต่จริงก็มีอันเดียวนะก็คือด้านที่มาตั้งฉากกับฐานนั่นเองส่วนสูง ของสามเหลี่ยมมุมฉากรูปนี้ก็จะเท่ากับด้านนี้ไปเลย ก็ด้านนี้ก็คือด้านที่มาตั้งฉากกับฐานถูกไหมฮะอันนี้เรียกฐานซะแล้ว ก็โอเคก็กลายเป็น สิบเอ่อหนึ่งสองคูณหกคูณ ตรงนี้เท่าไหร่อ่ะนับกี่ช่อง หนึ่งสองสามสี่ห้าเห็นไหมก็ห้าช่องอีกอ่าก็เป็น หนึ่งสองคูณหกคูณห้า ก็เท่าไหร่เท่าเดิมเพราะเลขเดิมสิบห้า นี่ถ้าบางคนอาจจะ อาจจะมีไหวพริบ <laughs> ดี สังเกตออกแล้วนะยังไงไม่รู้ออกว่า โอเคคนคนไม่ออกก็ไม่ได้แปลว่าไม่ดีหรอกนะผมพูดเล่น ก็ถ้าผมเอา อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพูดเรื่องสามเหลี่ยมมุมฉากแต่สามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ย มันอย่างนี้นะ ดูนะ ผมผมวาดอีกอันหนึ่งเท่ากันเลยเนี่ยเห็นไหม ซ้อน ทับกันสนิทแสดงว่าผมไม่ได้โม้คือมันเท่ากันจริงๆใช่ไหม แต่ผมพลิกมัน หมุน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  เวลาหมุนก็ไปจับไอ้ไปชี้ไอ้ตรงเขียวๆเนี่ยแล้วก็ หมุนมันนะเนี่ยถ้าผมเอามาประกบ เกิดอะไรขึ้น อ้าวมันก็เท่ากับ กลายเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ มีด้าน ยาวหกเมตรด้านกว้างห้าเมตรถูกไหม สี่เหลี่ยมผืนผ้านี้มันจะเท่ากับ อ่าด้านกว้างคือห้ากว้างคูณยาวถูกไหมตามสูตรห้าคูณหกถูกไหม ก็คือสี่เหลี่ยมเต็มเลย ก็ห้าหกก็สามสิบ ซึ่ง สามสิบก็คือ มันก็คือสองเท่าของอุ้ย สี่เหลี่ยมลูกนี้มันก็เท่ากับ สามเหลี่ยมรูปนี้กับรูปนี้แต่มันเป็นสองเท่าของรูปนี้หรือจะพูดว่าสองเท่าของรูปนี้ก็ได้เพราะจริงๆรูปนี้กับรูปนี้มันเท่ากันใช่ไหมเมื่อกี้ผมซ้อนให้ดูแล้วแต่ผมหมุนมันเฉยๆเพราะฉะนั้นก็คือ ถ้าสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆย่อมเท่ากับมีพื้นที่เท่ากับครึ่งหนึ่งของด้าน เขาเรียกด้านประกอบมุมฉากเนี่ยด้านนี้คือฐานด้านนี้คือที่มาตั้งฉากกับฐานเขาเรียกด้านประกอบมุมฉาก ก็คือ สามเหลี่ยมมุมฉากใดๆก็มีพื้นที่เศษหนึ่งส่วนสองของสี่เหลี่ยมผืนผ้า ที่ ถูกไหมอ่าที่เนี่ยที่ประกบซ้อนมันอยู่อย่างเงี้ยก็เรียกอย่างเงี้ยนะฮะที่มีด้านกว้างกับยาวเป็นด้านประกอบมุมฉากของสามเหลี่ยมเนี่ยถ้าพูดให้มันถูกนะจะพูดเยอะผมกลัวพวกเรางง ก็นี่คือด้านกว้างคือด้านยาวอันนี้คือสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหม เห็นไหมอ่า โอเคก็ต่อ นี้ ก็ อ่ะถ้าผมเอานี้ออกก่อน <laughs> เดี๋ยวจะได้ไม่งง เอาผมเอาออกไอ้ตรงนี้ก็พื้นที่สิบห้าเห็นไหมอันนี้ก็พื้นที่ สิบห้าอันนี้ก็ สิบห้านะ สิบห้า สังเกตอะไรไหมฮะอ่าสังเกตถ้าสังเกตเห็นก็ดูผมเอาสามอันเนี่ยมาซ้อนเลย นี่รูปรูปที่หนึ่งผมก็ซ้อนเข้าไปรูปที่สองผมก็ซ้อนเข้าไปรูปที่สามก็ซ้อนเข้าไป ก็ ทั้งสามรูปเนี่ยถ้าจะหาพื้นที่มันก็เหมือนเดิมเพราะว่า มันจะเท่ากับ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง คูณฐาน ใช่ไหมทั้งสามรูปก็ฐานเป็นหก สูงทั้งสามรูปก็เป็นห้าเหมือนเดิมเพราะว่า ถูกไหมฮะจะจะสามเหลี่ยมรูปใสๆอันเนี้ย รูปนี้นะรูปนี้เนี่ย รูปเบเบเนี่ยสูงมันก็ห้าฐานมันก็หก ไอ้รูปรูปแรกที่อยู่ข้างหลังสุด มันก็ ฐานฐานหกสูงห้าเหมือนกันเนี่ยไอ้รูปหลังสุดสีน้ำเงินทีนี้ไอ้รูปสีส้มๆชมพูอะไรเนี่ย มันก็ ฐานก็หกสูงก็ห้าเพราะฉะนั้น ใช้สูตรเดียวกันสี่สองคูณฐานคูณสูงเพราะนี่มัน สามเหลี่ยมมุมฉากปุ๊บมันก็เอาด้านประกบด้านประกบฉากกับฐานเนี่ยมาเป็นส่วนสูงได้เลยถูกไหมก็เหมือนกัน รูปนี้ก็ เศษหนึ่งสองคูณหกคูณห้าเศษหนึ่งส่วนสองคูณหกคูณห้ารูปนี้ก็สิบหกส่วนสองเศษหนึ่งสองคูณหกคูณห้าก็แปลว่าสามเหลี่ยมหนึ่ง สอง สาม นี่เท่ากันหมดเลย ไม่ใช่แค่นั้นนะ ถ้าถ้าคนที่สังเกตก็จะเข้าใจว่าถ้าผมมีเส้นขนานสองเส้นคือเส้นนี้กับเส้นนี้ แล้วผมล็อกฐานไว้เท่ากัน ไม่ว่าผมจะลากสามเหลี่ยมใดๆขึ้นไปชน สมมติว่าผมลากเส้นนี้มาชนนี้ แล้วก็กลับมาชนนี้ สามเหลี่ยมลูกนี้ก็จะมีพื้นที่เท่ากับพวกพวกสามตัวนี้ด้วย เท่ากับสิบห้า แล้วจะเป็นรูปนี้ สามเหลี่ยมรูปนี้ ก็เท่ากับสิบห้า หรือผมจะลากรูปนี้ รูปนี้ก็สิบห้า หรือผมจะลากสามเหลี่ยมมุมฉากแต่มาอยู่ข้างนี้ มันก็สิบห้า หรือผมจะให้มันเบ้กว่านี้ก็ได้ สามเหลี่ยมเบ้กว่านี้ก็จะเป็นไง ไปอย่างนี้เลย เบ้อะไรอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ มันก็ทุกรูปก็จะมีพื้นที่เท่ากันนะ ก็ไม่รู้นะบางทีถ้าโจทย์เขาถามว่าเออมันมีเส้นขนานสองเส้น แล้วก็มีเส้นตรงเส้นหนึ่ง แล้วเราก็ลากลากจากเส้นฐานขึ้นไปเป็นรูปสามเหลี่ยมหรืออะไรเงี้ย ทุกรูปมันจะเป็นไงมันก็จะมีพื้นที่เท่ากัน ดูด้วยตารู้สึกเหมือนไอ้นี่อาจจะใหญ่ไอ้นี่อาจจะใหญ่กว่าไอ้ตัวนี้อาจจะเล็กเป็นนะแต่ก็แล้วแต่บางคนก็ดูไม่เป็นแล้วแต่ ก็อันนี้ก็คุณสมบัติของสามเหลี่ยมต่างๆนะครบแล้ว ก็คลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ